สวัสดีครับเกมไหมครับเป็นรอบหนึ่งกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวางน้ำในนรกครับ เดี๋ยวครับ ไม่ได้ครับ นี่เป็นไม่ได้ครับ สมมุติไฟไหม้ครับโดน เผาไม่ได้ครับ นี่ครับ อาบล็อกน้ำแข็งสองบล็อกนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ขุดไปครับ
ไม่ได้
แล้วก็ตั้งไปนะครับ
ไม่ได้
แล้วก็กดไปครับ มันอ่า นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
อาตา
สมมติเราจะลงไปครับ เราวางน้ำไม่ได้ครับ บล็อกน้ำแข็งนะครับ ช่วยได้ครับ แล้วก็ลงไปครับ ก็เป็น obsidian ครับ ไม่ใช่เป็น obsidian ครับ เป็นนี่ ครับ นี่ครับ เอาชีวิตรอดได้ครับ นี่ครับ ไปขุดบล็อกน้ำแข็งมาครับ จาก ภูเขาน้ำแข็งครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ